สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เพื่อนๆ ที่รักทุกคน วันนี้พามาดูผักบุ้งค่ะพี่น้อง พามาดูผักบุ้งค่ะเพื่อนๆ ผักบุ้งกำลังงอกกำลังงาม ปลูกในรอบที่ 10 แล้วค่ะเพื่อนๆ จะได้กินไหม คอยดูกัน อันนี้สั่งเลยนะคะ สั่งทางเฟซเลยนะคะนี่ ซื้อแบบซองแล้วมียี่ห้อ ตายหมดค่ะพี่น้อง ไม่เหลือเลย อันนี้คิดว่ามันคงแข็งแรง ทดลองปลูกหนึ่งกระถาง แล้วเราก็ใส่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปค่ะพี่น้อง พามาดูการเจริญเติบโตของผักบุ้งด้วยค่ะเด้อ กระถางนี่ปลูกไอ้นั่น ปลูกข้าวญี่ปุ่นด้วยค่ะเนี่ย สั่งข้าวญี่ปุ่นเข้ามาลองปลูกดู ปลูกแล้วก็เตรียมถางไว้แล้ว เตรียมกระถางไว้แล้ว เตรียมน้ำไว้แล้ว ถ้ามันงอกมาจะดำในกระถางเลยค่ะ และนี่คือ ผักคะน้า กระถางนี้คะน้าค่ะพี่น้อง อันนี้คะน้าปลูกพร้อมผักบุ้ง ยังไม่งอกค่ะ ยังไม่งอก รองอก แล้วก็ใส่เปลือกไข่ไปแล้วด้วย เอาเปลือกไข่โรยเข้าไป นี่ ตำลึง หรือผักตำนินบ้านเฮา นี่คือตำลึงในกระจาด ยอดงามบ่ล่ะ งามบ่ นี่ออกยอดออกมาแล้ว อันนี้คือบักพริก บักพริกเด้อพี่น้อง ใบมันใหญ่ เบิ่งแหน่ ใหญ่บ่ล่ะ ใบใหญ่ งาม ขาว อวบ อันนี้ต้นน้อย ต้นน้อยค่ะ อันนี้ต้นใหญ่ ต้นอวบนี่วะ ใบใหญ่เนี่ย ใบส่ำฝ่ามือข่อยเนี่ย ส่ำฝ่ามือข่อยเลยค่ะ ใบ ข้างๆ นี่เอาคะน้ามาปลูก เอาคะน้า เม็ดคะน้ามาโรยค่ะ เอาเม็ดคะน้ามาโรย ผักชีฝรั่ง งาม เอามาอ้างพี่น้องค่ะ ปลูกผักในกระจาด ผักตำลึง ยอดตำลึง นี่คือยอดตำลึงนะคะ ฝั่งนี้ก็คือ กวางตุ้งดอก กวางตุ้งดอกพี่น้อง กวางตุ้งดอก เริ่มใหญ่มาแล้ว กวางตุ้งดอกค่ะ นี่คือต้นผักแพว ผักแพวค่ะ นี่คือผักแพวค่ะเพื่อนๆ รอลุ้นกันค่ะ รอลุ้นกัน รอลุ้นกัน ว่าเราจะได้กินผักบุ้งไหม ว่าเราจะได้กินผักบุ้งไหมค่ะ แล้วเราก็มาดู อันนี้ข้าวญี่ปุ่น ในกระถางนี่ข้าวญี่ปุ่น แล้วมาดู ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วยังไม่งอก เดี๋ยวงอกขึ้นมาจะพามาดูอีก จะพาอัปเดตนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ ที่มารับชมคลิป ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคน ขอบคุณมากมาย เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ